บทสวดมนต์ที่เสริมความคล่องตัวทั้งทางโลกและทางธรรม เพียงวันละหนึ่งจบ พลิกชีวิตราวปาฏิหาริย์ ท่านผู้ฟังคะ จะขอนำเรียน อานิสงส์จากการสวดคาถาพระมหาจักรพรรดิและคาถาเงินล้าน พร้อมขั้นตอนการสวด เพื่อเกิดอำนาจบารมีความศักดิ์สิทธิ์ เสริมความคล่องตัวทั้งทางโลกและทางธรรม มาให้ทุกท่านได้รับฟังค่ะ มีความเชื่อว่าหากสวดสองบทนี้คู่กัน ก็จะยิ่งเสริมให้ดวงดี พิสูจน์มาแล้วเกิดความคล่องตัวและลาภสักการะไม่ขาดสาย มาเริ่มที่ขั้นตอนการสวดคาถาพระมหาจักรพรรดิ สามารถตั้งนะโมสามจบแล้วสวดเฉพาะคาถาพระมหาจักรพรรดิได้เลยค่ะ สวดกี่จบก็ได้ ท่านไม่บังคับ หรือบางท่านอาจจะสวดสามจบ ห้าจบ เจ็ดจบ เก้าจบ หนึ่งร้อยแปดจบ หรือสวดตามกำลังวันค่ะ หลวงตาม้าท่านสอนไว้ว่า นึกขึ้นได้เมื่อไหร่ก็สวด กิน เดิน นั่ง นอน ขับรถ หรืออื่นๆ สามารถสวดได้ทุกอิริยาบถค่ะ หรือถ้าสวดแบบจัดเต็ม สามารถสวดตามขั้นตอนที่จะนำเสนอได้เลยค่ะ ก่อนสวดภาวนาให้หายใจเข้าลึกๆ เสร็จแล้วก็ให้ตั้งจิต ขออาราธนาบารมีกำลังพระพุทธเจ้า ตั้งแต่สมเด็จองค์ปฐมจนถึงปัจจุบัน บรมมหาจักรพรรดิทุกพระองค์ บารมีรวม พระปัจเจก พระโพธิสัตว์ พระธรรม พระอริยสงฆ์ทั้งหลาย น้อมไปที่หลวงปู่ดู นึกถึงท่านเพื่อเป็นสังฆานุสติกรรมฐาน ซึ่งสังฆานุสติกรรมฐานนั้น เป็นหนึ่งในอนุสติสิบ ในกรรมฐานสี่สิบกอง ขออาราธนาบารมีท่าน ขอรวมบารมีทั้งหมด ตั้งแต่อดีต ปัจจุบัน และอนาคตที่ผ่านมา ที่เรากำหนดไปทั้งสามแดนโลกธาตุ กำหนดไปยังรูปลักษณ์ทั้งหลาย ที่เราได้สร้างขึ้นและอธิษฐานไว้ กำหนดในสิ่งที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับเราทั้งหลาย อัญเชิญเทพพรหมทุกชั้นทุกภูมิ โลกของวิญญาณ โอปาติกะบริเวณนี้ บริเวณใกล้เคียง บริเวณไกล ไปทั้งสามแดนโลกธาตุ สวดไปเรื่อยๆ เพื่อเพิ่มกำลังค่ะ ให้สวดแบบสบายๆ ดังนี้ บทบูชาพระ ให้ตั้งจิตน้อมฝากชีวิตไว้กับพระรัตนตรัย พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ พุทธังชีวิตตังเมปูเชมิ ธัมมังชีวิตตังเมปูเชมิ สังฆังชีวิตตังเมปูเชมิ กราบพระหกครั้ง พุทธังวันทามิ กราบ ให้ระลึกถึงพระพุทธเจ้าตอนกราบค่ะ ธัมมังวันทามิ ให้ระลึกถึงพระธรรมคำสั่งสอนอันดีงามของพระพุทธเจ้าตอนกราบค่ะ สังฆังวันทามิ กราบ ให้ระลึกถึงพระอริยสงฆ์ตอนกราบค่ะ ครูอุปัชฌาย์อาจาริยคุณังวันทามิ กราบ ให้ระลึกถึงครูบาอาจารย์ตอนกราบค่ะ มาตาปิตุคุณังวันทามิ กราบ ให้ระลึกถึงพ่อแม่บิดามารดาตอนกราบค่ะ พระไตรสิกขาคุณังวันทามิ กราบ ให้ระลึกถึงศีลสมาธิและปัญญาตอนกราบค่ะ บทสมาทานศีลห้า นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิ พุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิ พุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิ สังฆังสรณังคัจฉามิ บทอาราธนาศีล ปานาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อพรัมมจริยา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ บทนี้ใช้แทนว่ากาเม เพื่อให้จิตเป็นพรหมเบาสบาย ง่ายต่อการฝึกสมาธิ หรือสวดมนต์กรรมฐานค่ะ แต่ให้ระลึกถึงการมีศีลข้อสามเป็นปกติ ละเว้นจากการประพฤติผิดในกามด้วยค่ะ มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อิมานิปัญจสิกขาปทานิสมาธิยามิ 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 สีเลนะสุขติงยันติ สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพพุติงยันติตัสสมา สีลังวิโสทะเย บทอารัธนาพระ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังอารัธนานังกะโรมิ ธัมมังอารัธนานังกะโรมิ สังฆังอารัธนานังกะโรมิ คาถาหลวงปู่ทวด นะโมโพธิสัตโต อาคันติมายะอิติภควา นะโมโพธิสัตโต อาคันติมายะอิติภควา นะโมโพธิสัตโต อาคันติมายะอิติภควา คาถาหลวงปู่ดู นะโมโพธิสัตโต พรหมปัญโย นะโมโพธิสัตโต พรหมปัญโย นะโมโพธิสัตโต พรหมปัญโย บทขอขมาพระรัตนตรัย โยโทโส โมหะจิตเตนะ พุทธสมิง ปาปกโตมยา ขะมัทเมกตัง โทสัง สัพพปาปัง วินัสสันตุ โยโทโส โมหะจิตเตนะธัมมสมิง ปาปกโตมยา ขะมัทเมกตัง โทสัง สัพพปาปัง วินัสสันตุ โยโทโส โมหะจิตเตนะสังคสมิง ปาปกโตมยา ขะมัทเมกตังโทสัง สัพพปาปังวินัสสันตุ บทสวดคาถาพระมหาจักรพรรดิ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ สีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยถาพุทโมนะ พุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา อัคคีทานัง วรังคันทัง สีวลีจมหาเทรัง อะหังวันทามิทุระโต อะหังวันทามิทาตุโย อะหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเชมิ จะสวดกี่จบก็ได้ค่ะ แล้วแต่เราสะดวก หลวงตาม้าท่านสอนให้สวดแล้วจิตเราเบาสบาย หรือจะสวดตามกำลังวันเกิดของเราก็ได้ค่ะ โดยวันอาทิตย์สวดหกจบ วันจันทร์สวดสิบห้าจบ วันอังคารสวดแปดจบ วันพุธสวดสิบเจ็ดจบ วันพฤหัสบดีสวดสิบเก้าจบ วันศุกร์สวดยี่สิบเอ็ดจบ และวันเสาร์สวดสิบจบค่ะ เสร็จแล้วก็นั่งสมาธิ แผ่บุญแผ่เมตตา หลังจากนั้นก็ต่อด้วยบทอัญเชิญพระ บทอัญเชิญพระเข้าตัว สัพเพพุทธา สัพเพธัมมา สัพเพสังฆา พลปัตตา ปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะรักขัง พันธามิสัพพโส บทอัญเชิญพระให้ว่าสามจบ พุทธังอธิฐามิ ธัมมังอธิฐามิ สังฆังอธิฐามิ ท่านผู้ฟังคะ จริงๆแล้วบทอัญเชิญพระนี้ คือบทที่ใช้กำลังพุทธคุณครอบตัวเรา เพราะเนื้อความคาถานี้แปลว่า พระพุทธเจ้าทั้งหลาย ล้วนทรงพลกำลังทั้งหมด ข้าพเจ้าขอผูกเอากำลังแห่งพระพุทธเจ้าทั้งหลาย กำลังแห่งพระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลาย และกำลังพระอรหันต์ทั้งหลาย ไว้เป็นเดชอำนาจ เครื่องรักษาตนโดยประการทั้งปวง ดังนั้นเมื่อเราสวดคาถาพระมหาจักรพรรดิครบขั้นตอนแล้ว จะทำให้เราแคล้วคลาดปลอดภัยจากพยันตรายใดๆทั้งปวงด้วยค่ะ ลำดับต่อไปจะขอนำเรียนขั้นตอนการสวดคาถาเงินล้าน การสวดคาถาเงินล้านได้อานิสงส์มากกว่าที่คิด คำว่าสัมปจิตฉามิเป็นคาถาสนองกลับ เป็นคาถาผลัก ผลักทุกอย่างที่เป็นเหตุร้ายใดๆ ที่เข้ามาหาตัวเรา ถ้ามีคนมาทำไม่ดีกับเรา ก็จะถูกผลักไปหาเจ้าของ คือการปัดอุปสรรคไม่ให้ก้ำกลายเข้ามาค่ะ ป้องกันได้แม้กระทั่งคุณไสยมนต์ดำ คำว่าสัมปติฉามิ เป็นคาถาเร่งลาภให้ได้เร็วขึ้น เป็นบทเร่งรัด คาถาเงินล้านให้ว่านโมสามจบแล้วว่าดังนี้ สัมปติฉามิ นาสังสิโม พรหมาจมหาเทวา สัพเพยขาปรายันติ พรหมาจมหาเทวา อภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญ มหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหติ พุทธมะอะอุ นะโมพุทธายะ วิรัทโย วิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิทธิโยพุทธสะ มานีมามะพุทธสะสวาหอม สัมปติฉามิ เพ่งเพ่งพาพาหาหารือเรือ พระคาถาเงินล้านนี้ให้สวดอย่างน้อยวันละเก้าจบค่ะ ความหมายของตัวพระคาถาทั้งหมด สัมปติจฉามิคือคาถาสนองกลับ นาสังสิโม คือคาถาพระพุทธกัสสปะ บทที่หนึ่ง พรหมาจมหาเทวา สัพเพยัคขาปรายันติ คือคาถาปัดอุปสรรค บทที่สอง พรหมาจมหาเทวา อภิลาภา ภวันตุเม คาถาบทนี้เป็นคาถาเงินแสนของท่านค่ะ บทที่สาม มหาปุญโญ มหาลาโภภวันตุเม บทนี้คือคาถาลาภไม่ขาดสาย เป็นคาถาปลุกวัดพนัญเชิง บทที่สี่ มิเตพาหุหติ เป็นคาถาเงินล้าน บทที่ห้า พุทธมะอะอุ นะโมพุทธายะ วิรัทโย วิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิทิโยพุทธสะ มานีมามะพุทธสะสวาโหม เป็นคาถาพระปัจเจกพุทธเจ้า บทที่หก สัมปติจฉามิ บทนี้เป็นบทเร่งรัด บทสุดท้าย และบทที่เจ็ด เพ่งเพ่งพาพาหาหารือรือ เป็นคาถามหาลาภค่ะ เทคนิคการสวดให้เกิดผล ต้องท่องทั้งหมดทุกบทด้วยใจ เคารพ และเป็นสมาธิค่ะ แต่ถ้าเป็นไปได้ ควรทำให้ได้มากกว่าอายุ หรือท่องไปตลอดวันด้วยใจที่เป็นสมาธิ ไม่มีความโลภในใจ และมีจิตเคารพในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จะได้เกิดผลเร็วขึ้น เหมาะกับภาวะเศรษฐกิจที่กำลังตกต่ำ ท่านบอกว่าคนที่สวดคาถานี้เป็นประจำจะมีความคล่องตัว ใครจะตกต่ำเราไม่ตกต่ำ การทำมาหากินจะคล่องตัว เพราะฉะนั้นจงอย่าประมาท ให้เร่งภาวนา สะสมคุณความดี ช่วยงานพระศาสนา จะเป็นมงคลแก่ตนเองและครอบครัวสืบไป
NokBan Channel ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับฟัง และร่วมแชร์เรื่องราวนี้เพื่อเป็นธรรมทานค่ะ การให้ธรรมะชนะการให้ทั้งปวง ขอให้ทุกท่านประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข ไม่มีความทุกข์ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ